พุทธังบูชาธัมมังบูชาสังฆังบูชาข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตามประวัติที่มีบันทึกไว้สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมีนามเดิมว่าโตมารดาเป็นชาวบ้านธรรมดาชื่อ งุดเกตบิดาไม่ปรากฏแน่ชัดกล่าวกันว่าเมื่อวัยเด็กรูปร่างท่านบอบบางผู้ใหญ่จึงตั้งชื่อให้ตรงกันข้าม เพื่อเป็นการข่มนามจึงตั้งชื่อว่าโต เกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้แล้วเจ็ดปีณบ้านตำบลไก่จ้นท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันพฤหัสบดีเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำปีวอกจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบมรณภาพเมื่อวันเสาร์เดือนแปดแรมสองค่ำ ปีวอกจศหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบห้า ปีท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามได้ ยี่สิบ ปีเต็ม รับตำแหน่ง อายุ หกสิบห้า ปี ดำรงฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาได้เจ็ดปีเศษท่านบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ สิบสาม ปีนะ วัดใหญ่เมืองพิจิตรต่อมาย้ายมาศึกษาพระปริยัติธรรมณเมืองชัยนาทพออายุได้ สิบแปด ปี ก็ย้ายมาศึกษากับอาจารย์แก้ววัดบางลำพูกรุงเทพมหานครและยังได้ศึกษาพระปริยัติธรรมกับเสมียนตราด้วง ขุนพรหมเสนาปลัดเสนาปลัดกรมมนุษย์เสมียนบุญและพระกระแส ต่อมาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอดิศร สุนทร พระบรมโอรสาธิราชให้ทรงโปรดมาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราชวัดมหาธาตุจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงบวชเป็นพระภิกษุสมเด็จเจ้าฟ้าพระบรมราชโอรสทรงรับภาระบรรพชาเป็นนาคหลวงโดยให้ไปบวชที่วัดตะไกร จังหวัดพิษณุโลกซึ่งโยมแม่และบรรดาญาติมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่นท่านได้เที่ยวสัญจรไปมาตามที่ต่างๆตามนิสัยที่ชอบค้นคว้าหาความรู้จึงมุ่งศึกษาหาอาจารย์ต่างๆที่คงแก่เรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานสมถะ เดินธุดงค์ไปตามป่าเขา หลังจากที่ท่านได้ร่ำเรียนจนสำเร็จวิปัสสนาญาณกรรมฐานขั้นสูงท่านก็ได้มีอาจารย์ท่านหนึ่งนั่นคือ สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเหตุที่เรียกว่าสังฆราชสุกไก่เถื่อนเพราะมีไก่ป่ามาท่านสังฆราชเอามาเลี้ยงจนเชื่องเล่นกันได้ จึงได้ฉายานี้พระสังฆราชนั้นเป็นอาจารย์ของสมเด็จโตพร่ำสอนวิชาต่างๆให้จนสมเด็จโตเก่งแตกฉานทุกด้าน สมัยนั้นสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนได้สร้างพระสมเด็จวัดพลับขึ้นมาปลุกเสกเองซึ่งสมเด็จโตก็ได้ความรู้การสร้างพระของขลังจากนั้นมาไม่นาน ท่านสมเด็จโตก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่พระองค์โปรดปรานพระมหาโตเป็นอย่างยิ่งในปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า พระองค์จึงได้พระราชทานสมณศักดิ์พระมหาโตเป็นครั้งแรกเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และดำรงตำแหน่งเป็นเจ้า อาวาสวัดระฆังโฆสิตารามขณะนั้นท่านอายุ หกสิบสี่ ปีโดยปกติแล้วพระมหาโต มักพยายามหลีกเลี่ยงการรับพระราชทานสมณศักดิ์แต่ด้วยเหตุผลเพราะตอนนั้นในหลวงเป็นเจ้าฟ้าซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฟ้านั้นปกคลุมพื้นดินไปหมด จะหนีฟ้าก็ไม่พ้น แต่ถ้าเป็นเจ้าแผ่นดินสมเด็จโตท่านมีความรู้ย่อมหนีพ้นจึงไม่รับยศหนีออกนอกแผ่นดิน โดยเดินธุดงค์ไปหลายเดือนเพื่อหนียศแต่นี่ กษัตริย์เป็นยศถึงเจ้าฟ้าไม่พ้นจึงจำใจรับยศสมเด็จทำให้ท่านต้องยอมรับพระราชทานสมณศักดิ์ในที่สุดอีกสอง ปีต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านจึงได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นผู้ใหญ่ที่พระเทพกระวี หลังจากนั้นอีกสิบปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมณศักดิ์ขึ้นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ มีราชทินนามตามจารึกในหิรัญบัตรว่า สมเด็จพระพุทธาจารย์อเนกสถานปรีชาวิสุทธิศีลจัญญาสมบัตินิพัทุตคุณสิริสุนทรพรตจาริกอรัญญิกคณิสร สมณนิกรมหาปรินายกตรีปิฎกโกศลวิมลศีลขันธ์สถิตณวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารพระอารามหลวง จากการที่สมเด็จโตเป็นพระสงฆ์นักปฏิบัติได้รับความเคารพเลื่อมใสศรัทธา จึงทำให้พระเครื่องของท่านได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักเลงพระเซียนพระต่างหาเช่ามาบูชาครอบครองเป็นเจ้าของกัน โดยมีราคาสูงถึงหลักสิบล้านบาทเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม พระสมเด็จวัดบางขุนพรหม พระสมเด็จวัดเกตชัยโย สาธุ สาธุ สาธุ